ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่าย 4 โมงเย็นนะคะทุกคน 4 โมง 20 แล้วค่ะ อีกหน่อยก็จะมืดแล้วนะคะ เห็นพระจันทร์ไหมเอ่ย บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ อือหือ หมอกลง ลงหนาแล้วค่ะทุกคน โอเค เรามาดูกันนะคะว่า ปีใหม่เนี่ย แจงจะทำอะไรนะคะ มา แต่ตอนนี้เข้าไปในบ้านก่อนค่ะ มันหนาวนะคะ มารอดูรอชมกันนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน Happy New Year all friends. กลิ่นหอม มาค่ะทุกคน มาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ นี่ อุ้ย หนาวเชียว อุ้ย มันหนาวมากๆ เลย ป๊าด วันนี้ไม่มีแม่คะนิ้งนะคะ แจงขอเข้าในบ้านก่อนไม่ไหว มันหนาวมากๆ ค่ะทุกคน Good morning, Bibi. Happy New Year to Bibi. Bibi. Good morning. Good morning. Yes. ตาเอ Yeah. Good girl, yeah. ปะ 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 Come, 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 come. Come, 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 come. ทุกคน สวัสดีนะคะ แจงให้ดูนี่ นี่ คอนโดบีบีนะคะ นี่ น้องรอให้แจงเปิดตู้ให้นะคะ น้องชอบนอนข้างในนะคะ เห็นไหม ตอนนี้ก็ หลบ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  Yeah. Mommy open the room for you already. Your room. Right? Enjoy your nap. เดี๋ยวน้องก็จะเข้าไปนอนค่ะ ชอบนอนในกล่องนะคะ เป็นกล่องขนมนะคะ ที่แจงทำให้เนาะ เพราะว่านิสัยของแมวเขาชอบอยู่ในที่แคบๆนะคะ แจงก็เลยว่า เอากล่องขนมไปไว้ในตู้ที่เป็นตู้เก็บเสื้อกันหนาวของแจงนะคะ แล้วก็เผื่อน้องเข้าไปนอน พอทำแล้วน้องชอบมากค่ะ เข้าไปนอนทุกวัน ตอนเช้าก็จะรอให้แจงหรือคุณจอนมาเปิดนะคะ เปิดตู้ให้นะคะ เป็นที่หลบภัยได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ บีบี บีบี yes บีบี บีบี Why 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 ใครบางคน ใครบางคน อยากให้แม่แจงมาแย่นะเนี่ย อยากให้แม่แจงมาแย่นะเนี่ย แต่แม่แจงไม่แย่ก็ไม่อยากจะเข้านะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหม หนูใช่ไหม Snip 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 first. Oh, good girl. Yes, snip. Yes, mommy, this is mommy. Yes. Yeah, good girl. Good girl. Yes, good girl. อู้น่ารักจังเลย ลูกสาวแม่แจงเข้าไปแล้ว ลูกสาวแม่แจง Yes. Ooh, where are you? Where are you? Where are you? Why? บีบีหน้าดำ บีบีหน้าดำ Where are you? อย่างนี้แหละค่ะ แมวอะไรชอบนอนในกล่องขนม ตลกดีนะคะทุกคน ไปค่ะ แล้วไปหากิจกรรมทำนะคะ วันนี้วันที่1ของเดือนมกราคมปี 2569 แล้วนะคะ ไปหากิจกรรมอะไรทำเนาะ แจงสาวบ้านป่าจะมีอะไรมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันเนาะ ไปค่ะ ปล่อยให้น้องบีบีเขาได้พักผ่อนเขาได้นอนนะคะ แต่ยังหรอก น้องยังไม่นอนเวลานี้นะคะ เขาต้องรอให้พ่อเขาลงมาจากบ้านมากินอาหารเช้านะคะ เขาจะนอนประมาณ 10 โมงเช้านะทุกคน โอเค ไป เราไปกันค่ะ ทุกคนคะ พวกเรายังไม่เก็บต้นคริสต์มาสนะคะ จะเอาไว้แบบนี้ถึงประมาณครึ่งเดือนค่ะ หรือว่าอาจจะสิ้นเดือนมกราคมนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แจงก็มาทักทายวันปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ เพื่อนๆทั่วโลกเลย Happy New Year all friends. ก็อยากได้อะไรก็ทำเอาค่ะ ทุกคนใช่ไหม ตนเป็นที่พึ่งของตนนะคะ อยากได้อะไรก็ทำเอาปีใหม่แล้วนะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นใหม่ด้วยความมีสตินะทุกคน มีสติแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เน้นมากๆเลย แจงจะเน้นเลยคือ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุข แล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่ทุกคนนะคะ ในโลกใบนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือเงินนะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ อยากได้อะไรก็ทำเอาค่ะ แล้วก็เปิดรับเงินนะทุกคน เปิดรับเงินทุกช่องทางนะคะ ทั้งยามหลับและยามตื่นทั้งกลางคืนและกลางวันนะคะ รับเงินที่เป็นเงินบริสุทธิ์นะคะ เป็นเงินเหลือเฟือเนาะ ให้หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารนะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ทุกคน แจงก็รอดูนะคะว่าจะมีกิจกรรมอะไรให้แจงทำวันนี้นะคะ เห็นว่าวันนี้ฝนจะตกนะคะทุกคน เนี่ย ก็ใจจริงอยากจะชวนคุณจรนะคะ ออกไปดูบรรยากาศภายในป่านะคะ ขับรถไปสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่ายังไงเนาะ เพราะว่าอากาศแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาอยากจะออกไหมนะคะ ไปดูสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ สวยงามสวยงามในป่านี่แหละค่ะ มันจะมีจุดที่สวยๆอยู่นะคะทุกคน รอดูรอชมกันนะคะว่าแจงจะได้ไปไหมนะคะ <laughs> ถ้าได้ไปก็เห็นคลิปค่ะ ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่ได้เห็นเนาะ
ทุกคนสรุปว่าวันนี้นะคะ เราไม่ไปไหนนะคะ เราก็จะดูการเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะผ่านทีวีนะคะ ของทั่วโลกในวันนี้นะคะ นี่เอ้ยบีบีโอ้ย Why you ร้องจัง Why you cry? Why you cry? You sleepy? Are you sleepy? See, see, look, look, look. Enjoy this holiday, enjoy. Have a good time with family, with mommy and daddy. Okay, look, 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 look. See. Are you happy now? Yeah. Are you happy now? Oh.
ไปแล้วค่ะ ไปละ ไปละ สงสัยง่วงนอนละ ไปละ ไปละ เอาละค่ะทุกคน แจงสาวบ้านป่าจะปิดคลิปแล้วนะคะ ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ได้มีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะทุกคน แล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เงินทองไหลเข้ามานะคะ เทเข้ามาแบบไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ต้อนรับเงินนะทุกคน ต้อนรับสิ่งดีๆ ต้อนรับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ต้อนรับความสุข ต้อนรับมิตรภาพดีๆนะคะทุกคน เอาละค่ะ Happy New Year 2026 all friends. See you next time and I love you guys. Take care. See you next. Bye. สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าแจงสาวบ้านป่าจะมีอะไรใหม่ๆนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน หรืออาจจะพาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะทุกคน แต่ว่ารับรองว่ามีอะไรแปลกใหม่นะคะ แจงจะพยายามพัฒนาช่องของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน เอาละค่ะ ไปแล้ว ด้วยรักและขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า